โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะว่ามีกิจกรรมใหม่อะไรอัปเดตหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะ สำหรับอันนี้ก็คือเป็นการผจญภัยของ Last X One Punch Man เนาะ ก็เป็นกิจกรรมที่สะสมแล้วก็มาแลกพวกรูปโปรไฟล์ เอฟเฟกต์วาร์ปอะไรพวกนี้นะ ก็มาเล่นกันได้ ล็อกอินทุกวันก็ได้รับการ์ดแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารับการ์ดที่ล็อกอินครั้งวันแรกแล้วกันเนาะ อันนี้ล็อกอินรายวันก็ได้พวกนี้มา เฮ้ย ได้ squad สักที โห คิดว่าจะไม่ได้ squad ซะแล้ว โอเค ได้ squad สักที คิดว่าจะไม่ได้ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าจะสู้ได้รูปโปรไฟล์เปล่า เฮ้ยพลังถึงแล้ว โอ้แล้วผมน้อยไปหน่อยนะ โอเค ต่อสู้สำเร็จ โอเค ไหนฝึกฝนอีกสักครั้ง อ๋อ เราลืมนับอันนี้ เอฟเฟกต์สังหารวันพันแมน ฮึบ แล้วกด โอเค ได้ 14,000 โอ้ยังไม่ถึงเลย ต้อง 20,000 กับ 28,000 โอ้อีกนิดเดียวก็ได้ละ ที่จริงนี่ถ้าได้ squad สัก10ท่าน่าจะได้ละ เมื่อกี้ล็อกอินรายวันนะ ได้เลย คัมภีร์วันพันแมน โอเค อันนี้ก็ทำรีวิวไว้ในช่องแล้วนะ สำหรับอันนี้เป็นของคลิกซี่ อันนี้ก็รีวิวไว้ละลอตเตอรี่ เอเชียนเกม 2021 เราเพิ่งทำไว้เมื่อวาน สนใจก็ไปดูกันได้นะ ก็ที่จริงก็น่าสนใจอยู่ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันวงแหวนเวสซากุระเพียง 30 คูปอง เผื่อได้ skin ระดับ ultimate เลยนะ ถ้าดวงดีๆอ่ะ เพราะว่าแบบก็โอนค่าโอเคนะสำหรับ skin ของอารัมกับคาเฟนี่ เราทำรีวิวในช่องแหละใครสนใจ ก็เดี๋ยวไปดูตรงหน้ากิจกรรมอีกทีแล้วกันนะ วันนี้วันพุธเนาะเขาก็มาเดี๋ยววันพุธมีอะไรพิเศษนะ อันนี้ก็ที่เราเล่นตอนต้นคลิป ล็อกอิน 10 วันรับคัมภีร์วันพันแมน อันนี้ ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ ว่าทำภารกิจรับไอเทมฟรี อันนี้ skin ของ Last ก็สวยนะ โอเค อันนี้ แลกไอเทมจากเหรียญแจกไม่หยุดชุดไม่อยู่ ลูกแก้วไหม เอาไปเล่นเก็บเอเชียนเกม <laughs> ก็น่าสนใจนะ อันนี้รูปโปรไฟล์เผื่ออยากเปลี่ยน แล้วนี้ก็ล็อกอินรับรางวัล กิจกรรมเช็คอิน ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตรง อันนี้ตรงร้านค้าเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำเป็นคลิปไว้ในช่องละ ก็สนใจก็ไปดูกันได้นะ อันนี้กิจกรรมนี้เราว่าโอเคนะ อันนี้ skin สวยดีเหมือนกันนะ ใครสนใจ อันนี้เราก็คิดอยู่ว่าเราจะทำ น่าจะได้ทำเสาร์อาทิตย์แต่ช่วงนี้ยังยุ่งๆอยู่เลย ก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่แฟนต้าเราทำไว้ในช่องแล้วเหมือนกันนะเผื่อใครสนใจ ไม่มีกิจกรรมอะไรเลยจริงหรอเดี๋ยวขอไปดูในหน้าร้านค้าหน่อยนะ ก็ไม่มีเนาะก็ส่วนใหญ่ก็ทำไปหมดแล้วอยู่ในช่อง สนใจก็ลองไปดูกันได้นะ อยากได้ skin อยู่เลย <laughs> โอ้ย คิด เดี๋ยวไปดูตรงลอตเตอรี่ซิเผื่อมีกิจกรรมเหมือนเอเชียนเกมครั้งที่แล้วอ่ะก็มีนะอันนี้ก็ทำไว้ในช่องใครสนใจก็ไปดูกันได้ อ่าฮะ อันนี้วงแหวนวันพันแมน วงแหวนวันพันแมนใช่ไหม อันนี้ก็ลอตเตอรี่อันนี้เราก็ทำรีวิวไว้ละใครสนใจไปดูกันได้เกือบเหมากระดานเนี่ย อันนี้เพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนะใครสนใจก็ไปดูกันได้อ๋อเดี๋ยวไปร้านค้าแลกลูกแก้วดีกว่าแล้วก็มาสุ่มตรงนี้นิดนึง ชุบ ตรงนี้แล้วก็ร้านค้าเพชร นี่แล้วก็อย่าลืมมาทำกันนะทุกคนใครเพชรเยอะๆมาละลายตอนนี้น่าจะได้ skin ระดับดีเลยนะ เนี่ยถ้าได้อเลสเตอร์จะดีมากเลยเรายังอยากได้เลย นี่ สุ่มเลย3ครั้งคึบ อะไรเอ่ย เหรียญทองนักกีฬา เราเดาว่าได้เหรียญทองนักกีฬา3เหรียญแน่ๆเลย ไง เนี่ยแม่นปะ แน่เดินท้ายได้เหรียญทองนักกีฬาแน่นอน เนี่ยไงเก่งละ เอ้ยอยากได้ skin มากกว่านะที่จริง โอเคเดี๋ยวลองไปดูว่าตอนนี้เราสะสมจนแลกอะไรได้แล้วมั้งนะ อยู่ไหนนะนี่โอ้โห ตอนนี้มีอยู่17เหรียญเองยังไม่ได้ skin ต่ำสุดเลยที่22แต่เป้าหมายของเราคืออเลสเตอร์นี่42เหรียญ อีกยาวไกลหนทาง โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูที่ Valor Pass แล้วกันเนาะ เรายังไม่ได้รีวิว Valor Pass ทุกคนดูเลยเนาะที่เป็นวงล้อโชคชะตา something เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ ตรงมุมนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ แสดงว่าไม่รู้ว่ากิจกรรมจะเข้ามาเมื่อไหร่นะโอเคเดี๋ยวกด Valor Pass เลยละกัน อันนี้ก็เนี่ยสะสมไปเรื่อยหลังทำกิจกรรมไปเรื่อยก็ทิ้งเล่นทุกวันก็น่าจะได้แล้วล่ะ พวก ภารกิจพวกนี้ไม่ได้มันภารกิจก็ไม่ได้ยากหรอกทำสะสมกันไปก็ได้ อันนี้เป็น เรียกว่าอะไรวงล้อแห่งโชคชะตา สักอย่าง ไม่มีชื่ออะ Valor Pass 30เนาะก็ มี skin อยู่แล้วก็มีการตกแต่งเนาะ skin ก็มีของเบลดัม อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน อันนี้สิทธิพิเศษของการแบบเติมตลอดเนาะ นี่เราก็เพิ่งเติมต่อเนื่องมา2ครั้งเอง นี่ถ้าเติมครบ5ครั้งก็คือได้เล่นตัวละครฟรี5ตัว แล้วก็ได้เล่น skin ฟรีด้วยเนาะ ก็แล้วก็โอเคนะสำหรับคนที่ซื้อ Warrior Pass สำหรับ Warrior Pass ซีซั่นนี้ก็เป็น Warrior Pass 30 เนาะ เป็นธีมฮาโลวีน ก็สามารถกดดูตรงนี้ได้นะ ตรงรูปของขวัญตรงนี้ นี่ แล้วว่ามันก็เท่นะครับ skin ที่มาช่วงเนี่ย นี่โอเมน คล้ายๆเหมือนโคโค่ นี่ อันนี้เพน แต่เพนอันนี้ก็เท่นะ skin แบบเอฟเฟกต์เป็นสีแดงเลย อันนี้ อิชา อิชาก็ skill เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าก็เปลี่ยนน้องเฟอร์บอลของด้วย นี่ปลดล็อกคัมภีร์รับสถานะพรีเมียร์ฟรีตลอดทั้งซีซั่น เมื่อซื้อต่อเนื่อง อัปเกรดตรา Warrior Pass และสิทธิพิเศษก็มากมาย ก็เป็นกิจกรรมที่โอเคนะ ใครซื้อ Warrior Pass ก็ถือว่าโอเคเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิววงล้อนี้แล้วกันนะ ตอนนี้เรามีอยู่ 1,695 โอเค ก็เดี๋ยวมาลองสุ่มกันเลยแล้วกัน ว่าจะได้อะไรบ้าง มันเริ่มต้นที่ 80 แต่ไม่แน่ใจมัน 80 ตลอดหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นบางวงล้อของที่เคยเล่นก็ไอ้ร้านค้าพเนจรอะไรพวกนี้ก็มันจะขึ้นราคาเลยเนาะ อันนี้ขึ้นไหม <laughs> ได้เพชร โอ้ยกระอักเลือด มา ได้นี่นะ ชุบ โอ้โห โทรโข่ง คือได้มาหลายหลายรอบแล้ว แต่ไม่ได้ใช้เลยอะ สติกเกอร์ถาวรเนาะรู้สึก มีนี่กงล้อแห่งโชคชะตา ผู้เล่นที่มีคัมภีร์ถึงเลเวล 90 เท่านั้นจึงสามารถเปิดใช้งาน กงล้อแห่งโชคชะตา หลังจากกงล้อแห่งโชคชะตาถูกเปิด ผู้เล่นจะสามารถใช้ค่าพลังงานเพื่อทำการสุ่มรางวัลได้ รางวัลที่ถูกสุ่มไปแล้วจะไม่สามารถได้ซ้ำอีก โอ้ ก็คล้ายๆร้านค้าพเนจรเนาะ ก็น่าสนใจอยู่ เมื่อของรางวัลถูกสุ่มครบหมด กงล้อจะถูกปิดตัวลงจนกว่าคัมภีร์บทใหม่จะเริ่มเข้ามา ก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่าก็ที่จริงก็น่าจะอีกนิดนึงก็เราก็น่าจะได้นะไม่รู้ว่าเราเมื่อกี้ 1,600 ใช่ป่ะ ไม่รู้ว่าจะเหมากระดานได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันกัน ตอนนี้เป็น 160 คูปอง เอ้ย ไม่ใช่ 160 อะไรอะ 160 ค่าผลงาน ใช้ 200 ค่าผลงาน เอฟเฟกต์วาร์ป แต่เราว่าเอฟเฟกต์วาร์ปนี้มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยโดนใจเรา เอฟเฟกต์สังหาร อันนี้ EXP ใครเลเวลน้อยๆก็เอามาสุ่มๆเอาไป EXP ก็ได้นะ ก็ขึ้นเร็วอยู่นะ บัตรเปลี่ยนชื่อวะ โอเค ก็หมดแล้ว 1,600ยังเหมาไม่หมดกระดานเลยอะน่าจะใช้อีกเนาะ1,000 2,000น่าจะเหมากระดานพอดี โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวเนาะ เรามี skin ของเบลดัมแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรารีวิว skin ของเบลดัมให้ดูแล้วกัน ถ้างั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วก็ตามมาเลยแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็น skin ของเบลดัมที่เรามีเนาะจำไม่ได้ว่าได้มาตอนไหนนะ แต่ว่าก็โอเคนะสำหรับ skin ของเบลดัมเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมก่อนละใน gameplay นะมาโอเคก็เข้ามาใน gameplay แล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูพวกเอฟเฟกต์ท่าโจมตี skill ต่างๆกัน อันนี้ท่าโจมตีนะ โอเคท่า warp ก็ไม่มีอะไรเฉยๆนะ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยน skill หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดู skill ต่างๆกันอ่าฮะ เราเริ่มจากอะไรดีอ่าฮะทำไมหางน้องน่ารักจังเลย นี่ อ๋อ น่าจะไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์เนาะ นี่ อันนี้ skill 2 skill 1ก็คืองัดขึ้น skill 2อันนี้ ulti ทุบลงดิน ตุ้ม อือฮึตุ้ม อันนี้ skill 2เนาะ จริงเบลดัมก็เป็นตัวละคร support ที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะ อันนี้ skill 1ก็แค่พุ่งไปแล้วก็งัดฝ่ายตรงข้ามมาด้านหลังเนาะ carry จะได้ยิงง่ายๆ นี่ ulti เก็บ creep ได้ด้วย เผื่อเราจะสู้เฉพาะฮีโร่เนาะ นี่ปุ้ง เล่นง่ายนะสำหรับเบลดัมใครอยากลองฝึกเล่น support ก็โอเคนะ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ดูครบแล้วล่ะที่จริงก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับตัวเบลดัมที่จริงมันมี trick นิดนึงของเบลดัมเนาะก็อันนี้เนาะแล้วก็กดสู้สู้ลงไปอย่างเงี้ยป้อมก็จะความเสียหายแรงขึ้นเลยใช่ป่ะแต่พอเนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บก็จะยิงแรงเลย ก็น่าจะเป็น trick เลยนะสำหรับคนเล่นเบลดัมเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับเบลดัมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะ